มาค่ะ มาดูกันว่าระหว่างทางที่เราเดินทางไปทำธุระส่วนตัวกับพ่อแม่สามีและสามี เมืองบังกาลอร์เป็นอย่างไรบ้าง ออกจากที่พักมาปุ๊บ ก็เจอวัวเลยจ้า มากินเศษอาหารในกองเศษมะพร้าวที่พ่อค้าแม่ค้าขายน้ำมะพร้าวกองทิ้งเอาไว้ริมถนนหนทาง แม้ว่าชาวฮินดูในประเทศอินเดียจะนับถือวัวเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ แต่คุณภาพชีวิตของวัวที่นี่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่หรอก และจริงๆแล้วเขาก็มีรถเก็บเศษมะพร้าวแบบนี้ ต้นไม้ใหญ่หลายคนโอบ สามารถหาได้ทั่วไปตามริมถนนหนทางในเมืองบังกาลอร์ สามีเราบอกว่าต้นไม้อยู่มาก่อน เมืองมาทีหลัง ฉะนั้นเขาถึงอนุรักษ์เอาไว้ ร้านขายของชำก็มีให้เห็นทั่วไป ชาวบ้านชาวช่องนิยมซื้อกันมาก อาจจะมากกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตดังๆด้วยซ้ำ ร้านขายเครื่องประดับ ร้านตัดเสื้อผ้า ก็มีให้เห็นถมเถ ชาวอินเดียใต้หลายคนนิยมใช้กูดัม ซึ่งก็คือภาชนะสำหรับใส่น้ำไว้ดื่มหรือประกอบอาหาร จริงๆแล้วมักทำจากทองเหลือง แต่ราคาค่อนข้างสูง ราคาถึงหลักพัน ชาวบ้านทั่วไปเลยนิยมใช้กุดัมพลาสติก ราคาหลักสิบถึงหลักร้อยมากกว่า รถเข็นขายผักผลไม้แบบนี้ก็มีให้เห็นทั่วไป รวมถึงพ่อค้าแม่ค้าที่ทำตัวชิลแบบนี้ด้วย ร้านขายไก่สดก็มีให้เลือกกันเป็นตัวๆแบบนี้ อยากได้ตัวไหนก็ชี้เอา แต่เราทำใจไม่ได้ ไม่เคยใช้บริการสักที ร้านขายกล้วยที่บังกะลอ อืม มีหลายประเภทดีนะ รถเข็นขายพวงมาลัยดอกไม้ รถเข็นขายผัก ก็เห็นได้ตามข้างทางทั่วไป ปั๊มน้ำมันแบรนด์อินเดีย เวลาเติมน้ำมันที่นี่ เขาจะให้ปิดโทรศัพท์มือถือ ห้ามใช้ ตึกฮอลล์สำหรับให้เช่าจัดงานต่างๆ สวยดีนะ เอาล่ะ พอมาถึงสถานที่ทำธุระ ก็ต้องยืนรอเจ้าหน้าที่ที่พ่อแม่สามีติดต่อไว้ นานมากๆ นานจนสามีต้องพาลูกเดินไปเดินมาแก้เบื่อ ใช้เวลารอคอยเกือบสองชั่วโมง กว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นจะมา เคยได้ยินว่าคนอินเดียเป็นคนที่ชิล ชอบเลทชอบมาสาย ก็ไม่คิดว่าจะสายขนาดนี้ ให้รอสองชั่วโมง แต่ทำธุระเสร็จภายในสิบห้านาที ดีจ้า เยี่ยม พอทำธุระเสร็จก็เดินทางกลับที่พัก ก็อย่างที่พวกเธอเห็นนั่นแหละ ต้นไม้ใหญ่ๆในเมืองบังกะลอมีมากมายจริงๆ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็เห็น ร้านเบเกอรี่ในอินเดีย ส่วนใหญ่จะเป็นร้านขายเค้กมากกว่าขนมปัง เคยบอกไปในคลิปคราวก่อน ห้องเช่าในอินเดียจะเป็นแบบชั้นๆ ชั้นใครชั้นมัน เขาจะมีบันไดแยกออกมาจากนอกตัวตึก ไม่ใช่บันไดหนีไฟแต่อย่างใด ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ มาดูกันว่าคราวหน้าจะพูดเรื่องอะไร ขอบคุณค่ะ
It's what I've been looking for. When you say my name, I just wanna feel you more. I try to read your book, but it's too complicated.